เรามาถากถางที่นี้กันตั้งแต่ยังเป็นผืนป่า
ใช่
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สุดจะภาคภูมิใจอ่ะ
เย็นสบาย
ไม่บายฝั่งนี้ไม่บายผิดฝั่งไม่บายอะไร เอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพเราเจอนายแบบนายแบบแบบเนี้ยยากเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไซซาดีนะคะ วันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่มากๆ คือเป็นวัน
ตั้งศาลและทำบุญออฟฟิศใหม่แล้วครับ
ตื่นเต้นมาก เป็นก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นเช้ามากดิฉันก็คือรีบแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้ทาลิปสติกแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทาลิปสติกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาร่วมพิธีตั้งศาลแล้วก็ทำบุญศาลแล้วก็เนี่ยเหมือนเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราแบบว่าเป็นวันที่แบบเสร็จอะออฟฟิศเราเสร็จแล้ว เนอะ
ไม่เสร็จ
เอาไม่เสร็จ เสร็จแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแต่ว่าก็คือตั้งศาลแล้วอะไรแล้วแต่ประเด็นคือวันเนี้ยดูเหงื่อดิฉันดิ
ห้องนี้ยังไม่มีบันไดเลย
เหงื่อมันแบบเหงื่อมันเยอะมากเลยอะมันแบบว่า รู้สึกยังไงบ้างคะ
เย็นสบาย
ภาพมันฟ้องว่าเย็นสบายจริง ใส่เสื้อแบบ two-tone เนาะ
เย็นสบาย
เย็นสบาย มีการโยงสายนะคะ จากพระพิฆเนศไปพระนะคะ ซึ่งก็คุณอากิระค่ะ เป็นผู้โยงให้นะคะ แล้วก็น้องทั้งสองคนต้องเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสกับศุกร์เท่านั้นทางออฟฟิศมีแค่สองคนนี้ เท่านั้นจ้า ที่เหลือเป็นหญิงล้วนเลยจ้า ไม่มีใครเกิดพฤหัสศุกร์เลยจ้า มีแค่สองคนจ้าหนูน้อยคนนี้ร่วมพิธีด้วยนะคะ ร่วมพิธีในห้องแอร์ค่ะ และสำหรับพิธีมงคลแบบนี้ ชาวโอเชียนก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนจริงที่แบบมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับมัมมี่นะคะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะ
ร้อยล้านพันล้านร้อยล้านพันล้านทำได้ทำได้เออเออ
รับค่ะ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 หนูน้อยตื่นแล้วค่ะ อ๋อ หนูอยากมาดูว่ามีอะไรบ้างเหรอคะ สำหรับกิจกรรมตอนนี้นะคะ ก็คืออาจารย์บอกว่ามีใครเล่นหวยไหมบอกว่าให้มาดูที่กระถางธูปได้ เพราะว่าท่านจะให้เลขตั้งใจ ตั้งใจมาก ตั้งใจโอ
ฉันว่ามันใช่แหละน่าจะใช่
ตั้งใจ
ไม่หรือว่า ตอนนี้พยายามใช้ทฤษฎี
ห้ามพูดด้วยเหรอ ห้ามพูด
ฟิสิกส์เคมีชีวะที่เรียนมาทั้งหมด
ของใครของมันเก็บไว้ในใจไม่งั้นเดี๋ยวเลขเคลื่อน
ของใครของมัน ว้าป้าแอล เอาเลยค่ะ คิมก็ไม่พลาด นี่ค่ะ เชิญพระพิฆเนศอีกองค์หนึ่งนะคะ จากที่บ้านมาที่ออฟฟิศด้วยเลย เมื่อกี้ไปถวายอาหารมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้พระคุณเจ้าฉันเพลนะคะ แล้วก็เราก็พักผ่อนอาศัยนิดนึงนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่กิจกรรมแน่นมากแต่เช้าจริงๆนะคะสนุกวันนี้ก็เก่งมาก ต้องบอกว่าหนูว่าเก่งมาก เก่งมากเลย ร้อนก็อดทนค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมหญิงล้วนคอนแวนต์เหมือนว่าจะขาดไปคนนึงนะคะ เขาขึ้นไปจองที่แล้วปะเหมือนแบบวันเปิดเทอมเนี่ยเหรอต้องแย่งโต๊ะที่นั่งเนี่ยเหรอแบบว่าฉันนั่งตรงนี้เธอนั่งตรงไหนอะไรอย่างงี้ไปดูกันค่ะไปดูกันได้ค่ะ ไปดูกันได้ค่ะออฟฟิศของเรา <laughs> ห้องของชาว Happy sunday ก็คือโล่งหนึ่งยังไม่มีอะไรขาวจั๊ว ขาวจั๊วสุดๆ แต่พ็อปของเธอน่ะก็คือเยอะมากนะ มาจาก shop ของเรานะคะ เยอะมากกองแบบนี้เดี๋ยวต้องมาแบบปะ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 ไปก็น่าจะเต็ม ยังไงคะยังไงน้องอิมบอกว่าอยากให้มีคาราโอเกะค่ะ ก็เนี่ยแหละห้องทำงานและห้องคาราโอเกะเป็นห้องเดียวกัน อ่ะนักร้องนักร้อง อุ๊ย ห้องนี้มันช่างแสนสวยจริงๆเลยอะ <laughs> พี่มองมาจากข้างนอกรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆเหมือนพี่ม้วนผม คือในขณะที่ Happy Sunday ไปทัวร์ออฟฟิศอันนี้ก็คือม้วนผมอยู่ทำผมอยู่
รอนผมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีถ่าย company profile ค่ะก็เลยต้องเป๊ะ
อ่าก็ต้องทำผมสักนิดนึง ก็คือจะมีถ่าย company profile จริง แล้วพี่โต้บอกว่าจะเป็นรูปฟิล์ม เพราะว่ากลัวกันคนแบบว่า อุ้ยหน้าหนูทางนี้คือนี้นั่นนี่คือนี่เขากันคนเหล่านี้ค่ะ นี่แหละค่ะ แก๊งนี้แหละค่ะ นานๆทีจะรวมตัวกันได้เยอะค่ะนี้ค่ะ นี่คือทีมไอศครีม คนเยอะมากที่สุดสงสารพี่ปายเหมือนกันต้องดูแลเด็กเหล่านี้นะคะเราเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบเยอะมากมุยจริงๆ วันนี้นะคะก็คือรบกวนป๊ามามาจากโคราชด้วยเลย ออกมาตั้งแต่กี่โมง
ตีสองค่ะ คิดว่ารถติดสงกรานต์ปื๊ดเดียวเลยตีห้าถึง
เย่
อ่า
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจเห็นการเริ่มต้นแตกหน่อออกใบเจริญเติบโต ยั่งยืน ยั่งยืนจริงๆคือต้นไม้ต้นนี้ของไอ้กระโต้อะดูแข็งแรงมากค่ะ
หนูน้อยคนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายฝั่งนี้บ๊ายบายผิดฝั่งบ๊ายบายอะไร หนูน้อยคนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีจะเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะร้อนเพราะนี่ก็คือร้อนมากไม่ไหวแล้วหนูว่ากลับบ้านหนูว่าบ๊ายบายอะไรอะลูก
บาย daddy
บ๊ายบายอ๋อลูกบ๊ายบาย daddy เอาบ๊ายบาย daddy หนูนี่ว่ากลับบ้านก่อนนะคะ ต้องสัมภาษณ์คุณแยมค่ะ เพราะว่าเรามาถากถางที่นี้กันตั้งแต่ยังเป็นผืนป่า
ใช
วัน่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
สุดจะภาคภูมิใจอ่ะ มันแบบเกิดขึ้นจริงแล้วอ่ะ
แบบเกิดขึ้นจริงมันแบบมันยากเย็น
กว่าจะมาเป็นสิ่งนี้ได้อะมาใช้บริการกันเยอะๆ ที่เนี่ยเขามีทุกอย่าง S M L เลิศ
ถูก สตูดิโอ L ใหญ่มากนี่ค่ะนี่ค่ะนี่คือต้องพูดว่าเป็นผู้แบบฉมัง
คร่ำหวอดในวงการ
แคมบอร์ดในวงการใช้ได้ไหมคะ เลิศไหมคะ
เอารถเข้าได้เรียบร้อย
เออ confirm โดยอาจารย์สุกัญญาค่ะ เออ และนี่คือต้นไม้จากคุณจุสตินนะคะ ที่ตัวไม่ได้มาแต่ว่าส่งต้นไม้มานะคะ
Congratulations Store and icepadie ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเฮงๆรวยๆมีแต่ดีมีแต่ความสุขนะ Just see it ไม่มีใครห้ามใคร ไม่มีใครห้ามใครเสมอมาและตลอดไป
และในส่วนของภาคบ่ายนะคะ กิจกรรมก็คือคุณโก้วิวนามจะถ่ายรูปน้องๆพนักงานทุกคนว่ามีใครสาขาไหนกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจัดเซตเตรียมเอยเตรียมไดซ้อมมันอยู่ และนี่ก็คือเหล่าทุกคนที่นั่งรอ นั่งรออย่างมีความหวัง ที่เห็นนั่งนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องที่เปิดแอร์ค่ะ Happy sunday เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากค่ะ ก็ขยันมาก น้องคนนี้ขยันมาก Love me love my skin love คลิปนี้ sponsor by Mignoné เอ๊หรือว่า sponsor by Happy Sunday นะ ทั้งกระเป๋าใช่หมดเลยนะเนี่ย ดูสิคะพรีเซนเตอร์แสนสวย อุ้ยไม่ธรรมดา จะแวะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเบื้องหลังความสำเร็จปังปุริเยวัตานาเบะไอโกะเนี่ยจริงๆก็คือมีแบบมีปัญหาเข้ามาไม่เลิกคืออันเนี้ยจริงๆบอกว่าแบบมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไอก็เครียดมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอาคารอ่ะมันก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนแต่คือไอ้อะต้องการจะเปิดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเพราะว่าเนี่ยมันคือใกล้จะวันเกิดไอแล้วแล้วก็คือแบบอาจารย์ที่เคารพเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากให้แบบเป็นฤกษ์เปิดอาคารอ่ะก่อนวันเกิดไอซึ่งเราก็แบบอ่ะเปิดฤกษ์กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีส่วนที่ไม่เสร็จซึ่งส่วนที่ไม่เสร็จเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ ซึ่งเป็นส่วนที่ไอพูดถึงทุกครั้งเลยนั่นก็คือชาดา น้องห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เสร็จแบบท่านี้ไปก่อนก็คือเนี่ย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 มันเสร็จแต่ว่ามันเสร็จไม่สุด มันก็เลยทำให้แขกผู้มีเกียรติในวันนี้ ซึ่งก็คือพ่อแม่เราอากงอาม่าต่างๆนานาแล้วก็เหล่าน้องๆพนักงานเนี่ยไม่มีห้องน้ำเข้าใช่ไหมคะ แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้นึกว่ามันจะเสร็จไงพรุ่งนี้ไอ้ก็เลยมีการแบบตั้งใจว่าจะจัดงานเปิดแบรนด์ Mignoné ก็ตั้งใจว่าจะจัดแต่ก็คือแบบห้องน้ำไม่เสร็จก็เลยแบบว่าจัดไม่ได้อะ ก็คือเสียใจมาก ตอนแรกอะกะว่าจะจัดในสตูนี้นะคะ เป็นแบบสตูดิโอเล็กใช่ไหมว่ามีแสงธรรมชาติเข้ามาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่ไอเชิญก็จะเป็นแบบเพื่อนๆ beauty blogger ที่แบบสนิทสนิทกัน แต่ต่อให้สนิทขนาดไหนก็ตามอะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เรียบร้อยห้องน้ำมันไม่เสร็จอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่อยากจะแบบให้รู้สึกมันไม่เสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบสะเทือนใจมาก เพราะว่าต้องยกเลิกงาน <laughs> พรุ่งนี้ก็คือต้องยกเลิกงานไป ก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะเป็นการเปิดตัวออนไลน์ เราไลฟ์คนเดียวไปอะไรไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยจัดงานอีกหนึ่งครั้ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องยกเลิกงานไปเสียใจมากเพราะมันไม่เสร็จ แล้วมันก็มีนี่ด้วย มีน้องสแลน มีน้องสแลนคนนี้นะคะ ซึ่งนี่คือเป็นแบบกั้นไงเพราะอันนี้ยังแบบว่ายังมีแคมป์คนงานอยู่ข้างหลังอยู่ ซึ่งที่ว่าเนี่ยมันไม่สวยมันไม่เรียบร้อย จะแบบให้เพื่อนๆมาเจอเหล่านี้ไม่ได้ ก็เลยต้องยกเลิกงานไปก่อน เพื่อนๆคนไหนที่แวะมาดูก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าอาคารมันแบบเสร็จเรียบร้อย คือจริงๆมันจะเสร็จเรียบร้อยแต่มันแบบมันไม่เรียบร้อย ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ แต่มันก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็จะโอเค แล้วเดี๋ยวเราเปิดตัวออนไลน์กันอะไรกันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันจะโอเค ทุกอย่างมันต้องโอเค everything happens for a reason เชื่ออย่างนั้นแหละมั้ง อันนี้พี่โต้พูดให้ฟังเพราะว่าใจแตกสลายมากแต่คิดว่าทุกอย่างมันจะโอเคค่ะ มาถ่ายรูปโปรไฟล์ของวันนี้กันค่ะ
Yeah.
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพเราเจอนายแบบนายแบบแบบเนี้ยยากเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ
เออไปเดิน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 ได้คุณโทได้คุณดีคุณ
ไม่ธรรมดา ก็คือตามที่พระอาจารย์บอกนะคะก็คือว่าให้วันนี้ถือเป็นการมานั่งทำงานเอาฤกษ์เอาชัยเลย แล้วก็เมื่อสักครู่พระอาจารย์ก็บอกว่าให้มีพิฆเนศมาตั้งบนโต๊ะทำงาน ซึ่งวันนี้โต๊ะทำงานของเราก็คือโต๊ะนี้ไปก่อน เป็นโต๊ะจาก Happy Sunday Pop Up Store นะคะ แล้วก็อันนี้ก็พระพิฆเนศจาก Pop Up Store เช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะนั่งทำงานที่โต๊ะนี้ ซึ่งงานของเราค่ะ ไม่ใช่งานปลอมๆเป็นงานจริงๆ แต่เสียดายมากคือคือไม่ได้พกปากกาประจำตำแหน่งมา วันนี้เป็นปากกาแบบปากกาไปก่อนเซ็นใช่ไหมคะ
เซ็นทุกหน้าเลยค่ะ
ทุกหน้า เย้ เป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณโต้
เดี๋ยวได้กลัวครับแต่ง่วงมากตอนนี้
ง่วงแล้วก็เหนื่อยมาก แต่ว่าก็รู้สึกอิ่มเอมใจ ก็เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ขอให้กิจการเราทั้งสองคนรุ่งเรืองเฟื่องฟู เงินทองไหลมาเทมาก็มาใช้สตูดิโอกันได้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ใช้บริการ Production House ของเราได้นะครับ
Icecream production นะคะ แล้วก็ซื้อของเราได้นะคะ Happy Sunday นะคะ แล้วก็แบรนด์ Mignoné นะคะ
ครับ
สวัสดีเราสองคนไปกันก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อยากได้งานศิลปะเหรอ
หอบมาไกล
ไปต่อกันเองนะ
Thank you
ไปไปไปช่วยกันต่อนะ
Thank you
ไปช่วยกันต่อ
ได้เลย
ว้าวจิ๊กซอว์
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
และดูต่อยากเหมือนกันนะ
หลายพอยเลยขอบคุณมาก
และดูต่อยากเหมือนกันนะ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแปะมันไว้ตรงไหน
ในห้องทำงานพี่โต้ไง
Congratulations ค่ะ รอชมนะคะ วันที่ต่อเสร็จ